สวัสดีค่ะครัวยานากับตาสอนนะคะ วันนี้นาจะมานึ่ง อันนี้คือปลาไหลทะเลนะคะ นาจะมานึ่งปลาไหลทะเลนะคะ จะคลุกให้ดูก่อน คือเทส่วนผสมลงในอ่างให้หมดก่อนนะ แล้วก็จะมี หลิวก็จะมีพริกแดงบ้านเรานี่แหละ นะคะ พริกแดงแล้วก็ กระเทียมสับ อันนี้กระเทียมสับนะคะ นี่กระเทียมสับ เทลงไป แล้วก็อันนี้เม็ดถั่วดำเค็ม เต๋าสี่ฮ่องกงเขาเรียกเต๋าสี่เม็ดถั่วดำเค็ม จริงๆแล้วเขาจะเป็นแบบนี้เนาะเป็นเม็ดเม็ด ถั่วดำเรานี่แหละแต่มันเค็มนะ แล้วก็ อันนี้ก็ จะเป็นต้นหอม เนาะ นี่ต้นหอม ใส่ลงไปในอ่างผสมให้หมดเลย นะเนี่ยนาจะใส่ลงไปในอ่างผสมให้หมดเลยนะคะ ทีนี้นาก็จะปรุงเครื่อง มองเห็นไหม นี่นะนาเทลงไปในรวมให้หมดเลย นี่ก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลแดง2ช้อน ค่ะน้ำตาลแดง2ช้อน แล้วก็ผงปรุงรส ผงปรุงรสตามชอบนะ นาใส่ไปช้อนนิดเดียว แล้วก็ อันนี้ก็ แป้งข้าวโพด สักช้อนครึ่ง แล้วก็ซีอิ๊ว นะเนี่ยใส่ซีอิ๊ว เราจะใช้เป็นซีอิ๊วตัวนี้มันไม่เค็มมาก เอาสักช้อนหนึ่ง เห็นไหม ช้อนหนึ่งเนาะ แล้วก็ ทีนี้ก็เป็นโฮเหยาโฮเหยาก็คือน้ำมันหอย เนาะน้ำมันหอย อันนี้จะเป็นสูตรฮ่องกงนะคะน้ำมันหอยก็ประมาณช้อนหนึ่งนั่นแหละ ไม่ต้องเยอะมากเดี๋ยวเค็มเค็มแล้วไม่อร่อย ค่ะ ทีนี้ก็มาคนคลุกคลุกคลุกให้เข้ากันอ๋อเติมน้ำไปนิดนึง เติมน้ำไปนิดนึง พอได้รส หกอีก นะ เนี่ยทีนี้ก็มาคลุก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  ที่จริงแล้วเม็ดถั่วดำเค็มน่ะเขาจะเหมือนปลาร้าบ้านเราคือ เขาจะนัวนะเวลานึ่งของหรือว่าทำอะไรเนี่ยเขาจะนัวเลยแหละ เวลาเราแกงจืดแกงอะไรเนี่ยเทลงไปเขาจะนัวเลย นะคะ คลุกคลุกคลุกให้ทั่วเลยอย่างนี้ ทีนี้ก็หมักไว้ก่อน คือเอาส่วนผสมกับปลาไหลทะเลเนี่ย หมักส่วนผสมให้เข้ากันให้หมดก่อน แล้วก็นาจะหมักประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วค่อยเอาไปนึ่ง คอยดูตอนวิธีนึ่งนะคะ จะเรียงใส่จานให้สวยๆแล้วก็ไปนึ่ง นึ่งประมาณ 15 นาที ที่จริงแล้วเขานึ่ง 10 นาที แต่อยากให้มันสุกนิดนึงน่ะ เรามีเด็กด้วยที่บ้านค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเหนียวหรอกนะคะ จ้า เดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะ นะคะ อันนี้ก็คือคลุกๆแล้วนะ เมื่อกี้ใช้กล้องหน้า คลุกเรียบร้อยแล้ว อันนี้สูตรฮ่องกงนะคะ แต่บ้านไหนที่เขาไม่กินเผ็ด เขาก็จะเอาแค่พริกโรยหน้า ก็คือจะไม่เอาพริกมาโรยมาใส่คลุกด้วยกัน บ้านไหนทานเผ็ดได้ ก็จะคลุกทั้งพริกทั้งอะไร เม็ดถั่วดำ เม็ดถั่วดำเค็ม แล้วก็กระเทียมคลุกด้วยกัน บ้านไหนทานไม่เผ็ดก็เขาจะวางแค่โรยหน้าให้สวยๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราหมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนึงแล้วแหละ แล้วก็ค่อยเอาไปวางใส่จานนึ่งนะคะ จ้า เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ทีนี้นาก็จะนึ่งนะคะ จะใช้เวลานึ่งประมาณ10 นาทีพอ ปลาที่จริง 10 นาทีก็สุกแล้วล่ะ อันนี้ก็หั่นแล้วด้วย เรามาดูกันเนาะ 10 นาทีนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นึ่ง 12 นาที ตอนแรกว่า 10 นาที มันดูแล้วไม่ค่อยสุกก็เลยนึ่งต่ออีก 2 นาที เป็น 12 นาที นึ่งปลาไหลทะเล ใส่เม็ดถั่วดำเค็ม แล้วก็กระเทียมสับ แล้วก็ใส่พริกขี้หนูลงไปด้วยนะคะ มีต้นหอม สำเร็จแล้ว ถ่ายหาเนื้อมัน ฝากขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาดูคลิปของน้องนาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากยานากับตาสอนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ